วันนี้นะครับเราจะไปซื้อของสดนะครับกันที่ Supermarket นะ เราจะไปอันนี้เลยเรียกว่า Wegmans Wegmans ดังใน area นี้มากๆเลยนะครับ เพราะมันใหญ่แล้วก็มีของเยอะมาก ไปถึงสิ่งที่อยากได้อันแรกคือหน่อไม้ฝรั่งนะครับ สองจุดเก้าเก้า เหรียญต่อปอนด์ผ่านส้มผ่านมะนาวไปนี่อยากกินมะนาวจะทำลาบวันนี้ แล้วก็ส้มก็อยากกินด้วยเอาไปกินกลางวัน นี่ก็พวก pepper ต่างๆนะครับ นี่ต้นหอมขาดไม่ได้อาหารไทยต้องมีลูกแพรก็ซื้อนะครับเพราะว่าอยากกินมาก ส่วนมะเขือเทศแตงกวาก็ต้องกินนะกินกับลาบอร่อยมาก นี่มะเขือเทศลูกอะไรก็ไม่รู้สวยมาก อันนี้ครับบรอกโคลีนะโหเขาวางจัดวางสวยมากเขียวมาก ส่วนหัวหอมก็ หนึ่งจุดสี่เก้า ต่อถุงนะไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ มาดูนี้หัวหอมใหญ่ เรียกว่าหัวหอมโคตรใหญ่นะครับ ใหญ่มากจริงๆใหญ่กว่ามืออีก ไปกันต่อดูไก่นะครับ อกไก่ที่นี่ใหญ่มาก หมูก็ชิ้นใหญ่มากไม่รู้เขาเลี้ยงกันยังไงนะ ส่วนราคาเอาจริงๆนะเทียบกับรายได้ต่อวันของเขาถือว่าถูกกว่าบ้านเราอีก นี่ครับชีสต่างๆเยอะแยะเลยนะ มีให้เลือกเป็นล้านชนิด ดอกไม้จัดสวยงามนะครับเอาไปดูความสวยงามนี่ครับนมอัลมอนด์เพราะว่ากินนมนมวัวไม่ได้ท้องเสีย และนี่ก็เป็นพวกของกินเล่นต่างๆพาสต้าเอยอะไรเอยดูราคากันเอาเองแล้วกันนะเยอะแยะเลยนะครับนี่สลัด dressing เอย pineapple ต่างๆนะครับมีทุกอย่างอันนี้อยากโชว์เพราะเป็นคนชอบกินน้ำซ่าๆดูดิและนี่เลยสวรรค์ของคนชอบน้ำซ่าๆนะมีหลายยี่ห้อทุกยี่ห้อแยกย่อยเลยมีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลจะผสมคาเฟอีนไม่ผสมคาเฟอีนจะใส่กลิ่นอะไรบ้างเอาให้มันหมดเลย มีทุกอย่างเลยเออคุกกงคุกกี้ก็มีสนง snack กรอบๆมีหมดนะครับ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ซื้อมาทั้งหมดจริงๆมีเยอะกว่านี้ถ่ายไม่ทันรวมถึงน้ำอัดลมด้วยนะครับอยากลองของใหม่ๆบ้างอ่ะแล้วก็เข้ารถแบกอ่ะแบกเข้าไปแบกเข้าไป แล้วก็ดูนะครับราคาทั้งหมดวันนี้ที่ช็อปทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดหกเก้า ดอลลาร์นะครับบางคนอาจจะบอกว่ามันแพงหรืออะไรอย่างนี้นะ อย่าลืมนะว่าเราจะเปรียบเทียบแพงหรือถูก ให้เปรียบเทียบกับรายได้ขั้นต่ำหรือรายได้ต่อวันนะ หลายๆอย่างเลยนะครับ มันถูกกว่าประเทศไทยจริงๆนะ